พี่เพนสวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้ ห่อพุทราค่ะพุทราจัมโบ้ โอ้นี่กิ่งกิ่งตัวนี้เป็นกิ่งที่เกิดจากต้นตอที่เสียบยอดนะคะ พี่เพนตัดหลายรอบแล้ว เดี๋ยวพี่เพนจะตัดกิ่งตัวนี้แหละ ไปเสียบกับต้นตอที่เสียบยอดที่มันมีแขนงออกมาค่ะ จะได้ไม่ต้องทำลายเขาบ่อยไม่งั้นก็นั่งทำลายกันอยู่งี้แหละค่ะ เดี๋ยวพี่เพนจะตัดประมาณนี้เลยนะ ตัดกลางแล้วก็เอากิ่งมาเสียบตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้หมดฝนก่อนเดี๋ยวพี่เพนจะทำ เพราะว่าตัดหลายรอบแล้ว ตัดหลายรอบแล้วเขาก็ยัง ติดออกมา อันนี้เป็นจัมโบ้ต้นเดียวนะคะ ที่พี่เพนมีในสวนก็คือต้นเดียว วันนี้พี่เพนก็มาห่อ แมงวันทองจะเยอะค่ะ ก็อันนี้ปลูกไว้รับประทานแล้วก็ จะเพาะ พุทราป่าแล้วก็ตัดพวกนี้ไปเสียบไปทาบไปเสียบเอาค่ะดูค่ะหลังจากที่เพนเดินมาเห็นไหมยังยังไม่ได้ห่อเนี่ยแมงวันทองเริ่มจะมารบกวนละ ก็เลยจะมาห่อเขานิดหน่อย พอแต่ได้ทานก่อนค่ะไม่เน้นอะไรมากมาย เน้นเน้นมีสักต้นสองต้นแล้วก็ไว้ขยายเอา เนี่ยค่ะตัวนี้สวยเลย ไอ้ที่กำลังติดใหม่ก็มีนะคะ แต่มันจะมีแมงอยู่ตัวหนึ่งที่มันชอบมาจัดการ <laughs> เนี่ยค่ะเขาเรียกแมงอะไรไม่รู้ เป็นงวงงวงเนี่ยมันชอบมากินใบแล้วใบมันจะขาดแล้วใบมันจะกุดเนาะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวพี่เป็นต้องห่อแล้วไม่งั้นไม่ได้กินครับนี่ ไม่งั้นไม่ได้กินแน่นอน อ่าขั้นตอนการห่อของพี่เพนนะเดี๋ยวพี่เพนให้ดูว่าพี่เพนเตรียมอะไรมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยง่ายๆค่ะ ก็ตัวนี้ก็เป็นถุงน้ำจิ้มถุงร้อนน้ำจิ้มเรานะ แล้วพี่เพนมาตัดปลายเห็นไหมเนี่ยปลายค่ะ ตัดปลายถุงอย่างเงี้ยให้มัน เวลามีฝนมีอะไรแล้วก็ ทำอย่างเงี้ยเวลามีฝนน้ำจะได้ไหลออก แล้วขั้นตอนพี่เพนก็จะประมาณนี้แหละค่ะเอาเอาเข้าถุงอย่างนี้เลยนี่ง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็แม็กเลยค่ะแม็กติดตรงนี้เลยเวลาน้ำเข้าน้ำก็จะระบายออกด้านล่างใช่ไหม เนี่ยค่ะเดี๋ยวตัวนี้ต้องเด็ดออกมั่งแล้วมั้งเนี่ยเยอะเกิน สี่หรือว่าจะลองไว้ดู <laughs> เดี๋ยวตัวอย่างที่เพนทำไปนี่พี่เพนทำไปตะกี้แล้วยุงเยอะก็เลยวิ่งไปทายากันยุงก่อนเดี๋ยวไข้รับประทานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออก เนี่ยมันเริ่มที่พี่เพนสังเกตเห็นนี่คือมันเริ่มมีจุด ที่แมงวันทองมาเจาะ เพื่อที่จะวางไข่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาวางไข่เสร็จหรือยังนะคะเดี๋ยวค่อยสังเกตอาการดูอีกทีหนึ่ง ต้องรีบห่อเลยไม่งั้นไม่ได้กินเลยแหละค่ะ ไอตัวที่สวนพุทราสามรสทางนู้นที่มียี่สิบกว่าต้นทางนู้นยังยังเป็นอ่า เป็น ลูกอ่อนฝักลูกอ่อนเล็กๆอยู่เลยพี่เพนก็เลยไม่ได้ไปทำอะไรเขาเนี่ยค่ะที่พี่เพนห่อตะกี้ก่อนที่จะวิ่งไปทายากันยุง นี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละ นะคะตัดก้นถุงเนาะ ตัดก้นถุงให้น้ำมันไหลออก นี่จ้ะ ไม่ได้ยากเลยการห่อ เดี๋ยวพี่เพนไปในตัวเมืองสุรินทร์อาทิตย์นี้พี่เพนจะซื้อ ไอ้ตัวกลิ่นฟีโรโมนของ อ่า ตัวเมียมาใส่กระปุกไล่แมงวันทองซะหน่อย ต้องช่วยเขานิดนึงค่ะ เพราะว่าเอาใบกะเพราเคยใช้แล้วมันไม่ค่อยได้ผล ก็เลยจะมาลองตัวนี้ดู ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรเขาเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาที่ตัดไปนานแล้ว ก็ เนี่ยค่ะ เอามาให้ดูว่าห่อยังไงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพนขอห่อให้เสร็จก่อนละกัน คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า พุทราสามเอ้ย พุทราจัมโบ้